สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้เราจะมาเปิดอีเวนต์กันนะทุกคน เนื่องจากว่าเราอยากได้หุ่นมาก แต่ว่าดูงบเราสิ นี่ก็ได้เปย์ไปหมดแล้วนะ คืองบเราก็มีแค่หนึ่งหมื่นนะ มาดูกันเลยว่าเราจะได้ไหมทุกคน อยากได้หุ่นนะ เผื่อเผื่อแบบมันจะฟุกได้อะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่ได้เรารวยเราก็เติมโอ้โห อีโวเจวอนนะ ได้เจวอนมาด้วยทุกคน แต่เรามีแล้วนะเจวอน โอ้โห ออกมาซะหน่อยเถอะเพื่อน โอ้หนึ่งดอกเองนะ โอ้โห ไม่เลยนะ สองดอก อือหือ มีสี่ดอก โอ้โห ได้เซซิล โอ้โห ทุกคน อีโวเซซิล โอ้โห ถือว่าตัวนี้ผมว่าดีนะ ได้ อีโวเซซิล ซึ่งมันมาในอีเวนต์นี้ด้วยนะ สุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราได้กี่ดอกนะ ยังไม่ถึงห้าดอกนะเนี่ย แปดดอกเลย แต่เราจะเปย์ทุกคน เราจะเปย์ ลูกอมดาวมีไว้ทำไม มันต้องได้สักสามดอก โห ไม่ได้สักดอกเลยไอ้ผีเอ้ย อันนี้เราจะเปย์ทุกคน อันนั้นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เราเพิ่งเปย์ไว้ล่าสุด เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงทุกคน สามดอกแรก เออ ตอนนี้น่าจะเก้าดอก สิบดอก สิบเอ็ดดอก สิบสอง สิบสาม สิบสี่ โอ้โห ดอกสุดท้าย เอาเราได้นาโอมิด้วยนะ ซึ่งเรายังไม่มีนาโอมินะ แต่มันกากไปแล้วทุกคน เราได้เปย์ไปทั้งหมด เดี๋ยวมาดูกันได้กี่ดอกแล้วตอนนี้ สิบเจ็ดเหรอ โอ้โหเลยเจ็ดดอกเราจะต้องหา ไม่เป็นไร คือไอตัวเนี้ยเอาง่ายๆคือมันยังไม่มีโล่ เราต้องใส่โล่ให้มันก่อน ส่วนที่เหลือเนี่ยผมคิดว่าก่อลอยฟ้าก็น่าจะดีกว่าดับคืออะไร อ๋อ มันมีแปลนยานอยู่ในตัว โอเค มีแปลนยานเฉพาะช่วงที่มีบัฟเฉยๆนะ มันต้องมีโล่ มันต้องมีย้าย แค่มันต้องมีกลับหลัง
และชิ้นสุดท้ายจะเป็นของแถม มันแวบๆมันมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายใช่ไหม อืม โอ้โหป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายต้องเจ็ดสิบเลยเหรอ โอเคมาลองเซตหุ่น มาดูเซตนี้นะเซตแบบเขาเรียกว่าเซตอะไรอะ เซตพิสดาร โอ้เจอหุ่นด้วยกันด้วย ไอตัวนี้มันคืออะไรอะ มันมีแปลนยานด่านตรวจแล้วก็ กับดักใช่ไหม เออป้ายหยุดว่างั้นเถอะไม่ใช่กับดักเป็นป้ายหยุด มีโดรนมีแปลนยาน มีโดรนมีแปลนยานแล้วก็มีป้ายหยุด ก็ถือว่าเหมาะกับหุ่นอยู่นะชิ้นนี้เพราะว่า เพราะว่าในตัวหุ่นมันไม่มีอยู่แล้วนะ ดอกไหนลูก ในหุ่นนะคุณจะมีแปลนยานถูกแล้ว แต่เราไม่มีเราจะทำยังไงล่ะเพื่อน โอ้ ออกแปดเลยเหรอ มันต้องเบิ้ลสิบสองทุกคน เบิ้ลสิบได้ด้วยโอ้จะบ้าตาย เอาเข้าไป แพงชิป โอ้ตุยเถอะถ้าขนาดนี้ ขอดูคอร์สก่อนมันคืออะไรคอร์สอะ อ๋อ เออมันคือการ อยู่ไหน ขังคุกนางให้ได้ อืม ลงคุกไปด้วยกันเลย แต่เดียวพอนะทุกคน ผมเริ่มอันนี้แล้ว คือแบบ ก่อนกว่าจะได้หุ่นมาก็ลำบากมากเลย แล้วก็มาเจอหุ่นด้วยกันด้วย โอ้โห ฆ่าฉันให้ตายเร็วๆเถอะเพื่อน เดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่นเซซิลให้ดูนะทุกคน ตอนนี้เราก็ถือว่าเราแพ้ทางไอ้นี่อยู่นะ อย่าทำฉันเพื่อน เราควรจะเปลี่ยนไอ้ตัวนี้ไปเป็นไอ้ออกเกาะนะ เพราะว่าเรามีออกเกาะอยู่ แล้วเราก็ไม่ตายสักที ฆ่าฉันเร็วๆ ฉันไม่มีปัญญาจะทำอะไรเธอแล้ว ก็โดนอีกรอบหนึ่ง ร้องขอชีวิตฆ่าฉันเร็วๆเถอะเพื่อน อย่าทรมานฉันเลย อย่าทรมานฉันเลย อย่าได้ทรมานฉันเลย อย่าได้ทรมานฉันเลยเพื่อน เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้เสียที เร็วๆอย่าลีลา ถ้าขังแบบนี้ดูดไม่ได้นะเพื่อน เองจะมาทำไมเพื่อให้มันดูดไม่ได้ ไม่เข้าใจ อย่ามาตรงนั้นก็พอ แล้วก็มาดูดฉัน โอเค มาเลย อย่างน้อยก็ไม่ขังคุกละ ตอนนี้หมวกเราหมดเกลี้ยงเลยนะ เดี๋ยวก่อน เองทำพี่เอาไว้ใช่ไหมเมื่อกี้ ตายเลย